มาหาของกินสไตล์ญี่ปุ่นที่ดองกิซีคอนบางแคบริเวณชั้นหนึ่งนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตที่รวมสินค้าของกินของใช้อาหารสดอาหารพร้อมกินมากมาย เหมือนได้ไปเลือกซื้อที่ญี่ปุ่นกันเลยนะครับ feel ญี่ปุ่นเนี่ยได้ feel เต็มๆเลยนะสำหรับเรื่องการถ่ายรูปเนี่ยถ้าใครชื่นชอบไม่ต้องห่วงเลยนะครับผมไปมาหลายที่แล้วแต่รู้สึกว่าที่เนี่ยได้บรรยากาศและ feel ญี่ปุ่นแบบเต็มๆเลยนะครับถ้าใครมาถ่ายรูปเนี่ยก็จะสวยมากๆเลยภายในร้านแบ่งสินค้าออกเป็นประเภทต่างๆได้แก่ผลิตภัณฑ์อาหารอาหารสดผักผลไม้ปลาเนื้อสัตว์อาหารต่างๆพร้อมกินรวมถึงขนมกินเล่นผลิตภัณฑ์เครื่องปรุงของใช้ทั่วไปและสินค้าประเภทอื่นๆกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ชนิดเลยนะ จุดเด่นของสาขานี้คือศูนย์รวมราเมงนะครับซึ่งสามารถเลือกเส้นเลือกน้ำซุปเลือกเครื่องต่างๆได้ตามใจชอบเลยขนมหวานที่นี่เขาก็ทำสดใหม่เสมอหลากหลายอย่างนะครับมีให้เลือกชิมเลือกใช้เหมือนได้บินไปอยู่ที่ญี่ปุ่นจริงๆเลย คือ ที่ที่ต้องเน้นว่า feel ญี่ปุ่นจริงๆเนี่ยเพราะว่ามันแบบได้ feel ญี่ปุ่นเต็มๆเลยนะครับถ้าใครมาเนี่ยจะรู้ว่าแบบเหมือนเราไปอยู่ที่ญี่ปุ่นเลยนะทั้งๆที่ผมก็ยังไม่เคยไปนะตลกมากเลย แต่วันนี้ผมก็ไม่ได้จะมาหากินราเมงนะครับวันนี้ร่างกายรู้สึกว่าต้องการข้าวนะครับข้าวอยู่ไหนข้าวอยู่ไหนใครเคยเป็นบ้างครับบางเวลาที่รู้สึกว่าแบบว่าต้องการข้าวเท่านั้นเลยฉันจะไม่กินอย่างอื่นเลยอาหารจากพวกเส้นๆเนี่ยมันจะไม่อยู่ท้องสู้ข้าวไม่ได้เนาะและใครเคยไปกินราเมงที่ดองกิมาแล้วบ้างนะครับมาเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงเท่าที่ผมทราบมานะครับหรือว่าจำไม่ผิดเนี่ยสำหรับดองดองกิสาขาที่ซีคอนบางแคในแห่งนี้นะ เป็นสาขาที่ห้าแล้วนะส่วนสาขาที่อื่นได้แก่ดองกิไทยแลนด์สุขุมวิทหกสิบสามดองกิสาขาเดอะมาร์เก็ตดองกิซีคอนสแควร์และดองกิ เอ็ม บี เค นะครับใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็ไปหาเลือกกินเลือกใช้เลือกชมกันได้เลยนะครับสถานที่เขาสวยมากๆจริงๆ แล้วแล้วนะครับก็ถึงเวลากินข้าวแล้วนะครับไว้พบกันใหม่ตอนหน้าว่าผมจะพามาทำอะไรหรือว่าจะไปที่ไหนหรือจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอะไร